ดู
เห็นปะ
ตัวไกลน็อก
จะมองให้โท
สามโคตี้แล้วมีตัวใกล้เนียนอยู่เนียนอยู่
กูลูกหลังแล้วป่ะโท
ตรงพี่เบียร์
กูลูกหลังแล้ว เฮ้ยข้างหลังซ้าย
ตาย
สวยเพื่อน
ข้างหน้ามีม่อนถมเนี่ยดีทางซ้ายเนี่ยสโมกกับเพื่อน
โอเค เห็นแล้วต้นไม้ซ้ายโท
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
พี่ยิงให้พี่ยิงให้รอรอรอ
โอเคผมเดินไป
มันหลบไปขวา
น้องน้องน้อง
สวยน้อง พี่ปิดให้พี่ปิดลายขอบให้ เอาแค่หินพอเล่นแค่หิน
เออต่อยด้วย ที่ไหน
บ้านก็ได้
สวยน้อง
ไมโล อร่อยเลย
แต่
โหนตีนด้วยนะ ผมเล่นตึกเก่าแล้วเมื่อกี้ที่
เฮ้ยหน้าบ้านยิงฟรีเลย
ฝั่งนี้ไหนที่ไหน
ฝั่งซ้ายกี่ตัว ได้ยินเสียงปะ
ไม่ชัวร์ยิงผมแค่ตัวเดียวฝั่งซ้ายคือฝั่งไหนที่ยิงเราเมื่อกี้เหรอ
เออที่ยิงเองอะ
ทำไม
ตัวเดียวเลยตัวเดียวยิงโฟตัวเดียว
สองล้อสองรถ เอาให้ระเบิด
เดี๋ยวเล่นส่วนนี้เก็บรถ
แล้วควันขึ้นไง ตัดหมดอะมาดิ
บ้านยิงนะ บ้านมันแปดเก้า
เก็บรถให้ ระวัง
เอ๊ะยิงผมได้ไงวะผมเห็นตัวมัน เข้าหัวด้วย เฮ้ยไม่เห็นหัวยิงผมเฉย เดี๋ยวจอนะ
มึงก็ไปให้มันยิงเนาะ
ว่ามันร้อง ว่ามันร้อง
ตั้งแต่เล่น ที ดี เอ็ม แล้วมึงนี่ร้องง่ายมากเลย โดนกันยิงร้องไปหมดเลย ว่าพี่เบียร์มันเจ็บมากพี่
ยิงวัดกับเขาแล้วก็บอกว่าเขาคง
พี่กูไม่เอาอะไรเลยไม่ดูทีมด้วย ของจริงจัด เฮ้ยไทม์โฟ
เจ็ดจอ
มันยางไม่มีหรอวะ
มีไม่เจ็ดจออยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวไปเก็บศพไอ้
มีกามีกาฟื้ นอนเฮ้ยโห
วง
ทุกคนต้องมาตี
เยี่ยม
เหี้ย
เราอ่ะ
โทรโทรโทรเดี๋ยวเล่นหลุมหลุมเองอะที่ไปดูมาแล้วน้อง
อ๋อ ไม่พี่จะไปวงนี้เลยเหรอ
ไปดูแล้วกูข้องใจไม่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 
ไม่ปตอนนี้ก็แย่เลย
โอ้โหโอ้โห
เหี้ย
มึงโดน
ไปทำอะไรตอนเนี้ย เหี้ย
มึงไปเพื่ออะไรน้อง
ผมว่าเราโดนรับตีนแน่ไปรอชั้นหนึ่งกัน เก็บระเบิดเยอะๆกัน
เออเฮ้ยเราเฮ้ยเราแบบเซอร์ไพรส์ชั้นหนึ่งดิไอตัวไอ้ม่อนม่อนมาม่อนมาแบบ
โหระเบิดใครเนี่ยมึงเก็บมาให้หมดเลย
เซอร์ไพรส์ชั้นหนึ่งอะ ที่อยู่หกลูกอะเฮ้ยโทรเราแบบยังไม่ต้องปาแบบเรารอเซอร์ไพรส์แบบจ้าเอ๋เลยอะโทรแบบล็อกมุมเนี่ยแล้วเงียบๆอะ
ปาทิ้งไว้ตุ้ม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  เดี๋ยว โหระเบิดอีกหกลูกอ่ะผมจะปาก็เก็บปาแล้วก็เก็บเนี่ย
แค่นี้หนักบันไดโอ้โห
มุมไหนดีวะ
แบบเซอร์ไพรส์อะ
ก็เปิด
มุมนี้มุมนี้นอนนอนนอน
คือมันต้องชนฝั่งนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โถมันต้องชนฝั่งนี้หน้าประตูหน้าประตูน้อง
หนักบันไดนะ
มาแล้วหนึ่งตัว
เฮ้ยมาแล้ว
ขยับมา หน้าพี่หน้าพี่ มาพี่หนึ่งตัว
วิ่งล่อคนหนึ่งก็ได้นะวิ่งออกซ้าย
แบบเซอร์ไพรส์จ้าเอ๋ไม่ล่อไม่ล่อไม่ล่อ
ให้วิ่งล่อมันคิดว่ามีตัวเดียวแล้วก็ปิดอ่ะ
มันขยับอยู่ข้างหน้า
เน็ตแบบมั่วๆอะ
น่าจะออกว่ะผมว่า
มันไม่รู้หรอกว่าเน็ตมาจากฝั่งไหนอะ
ตรงนี้ก็เหมือนได้ ก็อยู่ในบ้านได้นะ
เออผมเล่นในบ้าน
อุ้ย เฮียกูเปิดฝั่งนี้ว่ะโท
มันออกว่ะมันอะไรของมันอ่ะ
ดูดิ เขาออกไหน
มันน็อกเพื่อน
บอกแล้ว
ยิงมันดิ เฮ้ยหลังคาบ้านหลังคาบ้านมี
เขาไม่เห็นมึงตรงกูอ่ะ
จอด
มันยิงใครมันยิงพี่หรือยิงเองวะหลังคาบ้าน
เอ้า จอดปะวะน่ะ
ไม่ดูต้นไม้บัง
เนตมาระวังเนตมา
โหเข้าบ้านอีกรอเลย
อ๋อจอดนี่
เออกูว่าอยู่จอด
เนตมาลูกกูวิ่งเข้าบ้านแล้ว โชคดี
จุดตัวไว้
ก็ฟังได้เลยโทก็ฟังซ้ายนะเพื่อน
เออมันไม่ทำเราละมันน่าจะหนีเราละใช่เงี้ยหาคิวฟรีเลย
มันจะออกแล้วมันจะหาคิวฟรีได้
แตกตรงเรา
มันนอกวงไอมอนยังไงก็ตายไอตัวนั้นแหละตัวบ้านเราอะไอบักกี้น่ะที่ออกไป
ไอตัวบ้านหน้าเราอะ ไม่หน้าบ้านเราอยู่ตรงนี้ อยู่นี่ ไอหลังคานี้ไงโท
ผมได้ยินเสียงไอ้บักกี้ออกจากตรงนั้นอะเอ้ยโอ้โหมันไม่รับเพื่อนด้วยเฮียไปเลยแล้วเพื่อนเดินตีนเปล่าหลังของฟาง
ต้องเห็นมีคน
แล้ว
ยิงได้ปะ
โอ้จอดทำ
วิ่งแล้วความเห็นเอ้ย
เฮ้ยระเบิดตุ้ม
เอ้ยหลังยังมีอยู่ ยังมีอยู่ยังมีอยู่ จะเอาไง หลังคานี้มึงจะเอาไง เชื่อกู
ขอเคาะไม่พักเลยว่ะ กระสุนเยอะเกินดูพี่
เฮ้ยมันจะออกแล้ว เตรียม
ผมเล่นตื่นหนึ่ง
รอล่วงได้เลย
พี่รอสเปรย์แล้ว ถ้าออกทางกลางทุ่งอะยังไงก็ล่วงถ้าไม่
มึงรอล่วงได้เลย
ถ้ามันออกร่วง
ทิ่มอะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หลังนี้หลังนี้
ถ้ามันออกร่วงแน่ละ
มัน smoke มัน smoke มัน smoke อีกเรา
ผมปานี่ไปแล้วลูกนึงแบบฟ้าประทานอะปาดักอะ
รถกระบะจะออกแล้ว จะออกจะออกออกแล้วน้องเอาดิ
แบบ
แน่
อ๋อไม่ครบไม่ครบทีเนี้ย
โจเซฟ
ตายไปหนึ่งไมโล
ไม่ไม่ลงมาโคลาตี้
ก็แฟดไม่ใช่วะก็เทีย
มาโคลาตี้ไงเพื่อนมาโคลาตี้
โอ้ยเชี่ยเชี่ยนะ
ดูอยู่
มึงรู้ได้ไงวะไอ้เชี่ยพี่โคตรเจ๋งอะ
ก็ผมดูอยู่ผมดูอยู่ไม่ผมเล่นดูอยู่
พี่โคตรแม่นโคตรตึง
ดาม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 
กูเคยเห็นที่จะบอกกูเงี้ยว่ามึงแม่นแต่มึงก็มั่วตลอดเลย
เอ้าเอ้า โอ้ย
เฮ้ยตัวหลุมหลุมหลุมได้หลุมได้
โอ้พี่เบียร์ที่ผมไม่ได้แล้วต้องตีบ้านแล้ว
ไม่ไม่หลุมก่อนเราหลุมรอ timing ได้ไงโถ
ไม่ไปเล่นซ้ายเหรอ ดู
ไม่ได้ไปดิพี่อยากรู้พี่ก็ไป
ซ้ายเราจะโดนกดก่อนตอนเนี้ยไอ้มอน
เล่นได้เล่นได้ตรงนั้น
เราต้องรอไอ้นี่ออกก่อนอ่ะไอ้เจ้าเนี่ย อะไรวะตำรวจ
ผมหาหา option กัน option เยอะจัด ไอ้มอนมาเก็บ option ดิกระสุนทิ้งไว้บ้างเถอะเฮีย
กูมีแล้วกูมีแล้วสโมกเจ็ดระเบิดห้าไปหนึ่ง
เออดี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 
มองเจ็ดระเบิด
ทิ้งไฟไปลูกนึงกระสุน
พอเราไปหลุมรอ timing เขาบวกกันได้นะเว้ยน้อง
โอ้โหกระสุนบักเรียบร้อย
ไอ้นี่มันไม่น่าเห็นเรานะพี่จะไปหลุม โอ้เลี้ยวขวาไม่ได้
เอามอนไปมอน ไปต้องเอาของกันไปทีหลังตาย
โอ้รถกูแตก กูรอการสมองให้เพ่อะ
โทรเล่นฟังหลุมฟังเอากันหลังก่อนนะเดี๋ยวป่ะเนาะ
วางระเบิด
สมมติปิดหน้าบ้านก่อน
เฮ้ยเอาหนึ่งกูจอดผิดไอ้มอน
เพราะว่า มึงสมองออกมาเหมือนจะเน็ตนะ
เออให้มาเน็ต
จะทำบ้านใช่ปะของวนขวามาดู
เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ลองตีขวานะเว้ยเผื่อมีตีขวาจะชนนะไอ้ตีตีแฟดอะ
เออวะเชี่ย กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
จะรอเรารอเขาจะรอเขาทิ่มอ่ะม่อนเดี๋ยวรอไปได้ แต่หน้าบ้านตรงนี้มันก็มีกองฟางให้เล่นนะเว้ย
เอ้ยรถมาคนมาทางซ้าย ปักกี้มาละ ลงหลุม โอ้ เฮ้ยฝั่งนู้นบวกกันวะ
เฮ้ยซ้ายบวกกันวะซ้ายมันคาเวีย
หรือไปฝั่งนู้นดีวะพี่
โอ้
แหวกแนวหน่อยปะฝั่งนู้นอะไปตีฝั่งนู้นแม่งเลย
ตั้งไหน
เออลองลองมันบวกกันลองมันบวกกัน
สโมให้ ผมปาสโมละ
แต่ข้างหน้าพี่มองไม่เห็นแล้ว
ลงไปให้ลุง
บ้านจะน็อก ดีพี่น็อก
เฮ้ยซ้ายมีขโมง
ไอ้แจมฝั่งนู้นก็ได้โทร
ไหน
น็อก
น็อกใช่ปะซ้ายน็อกใช่ปะขึ้นมานะ
ไปเล่นซ้ายเลย
มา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 
ครบปะ
มา
ไปเลยเหรอ
เออมาหน้าพี่สโมกอยู่
เออไม่ครบหรอกซ้ายอะ นิดเดียว ปาไฟเข้าไป
หาไม่เจอวะ
ไม่นึกยังไม่เดินเข้านะ
มางานนี้ดู ตาย
อยู่ไหนวะสวยน้อง
สวยสวยเพื่อน
หมด
ระวังเน็ตมันเน็ตระวังมันเน็ตนะสมกระวัง
สเปซแค่นี้แค่นี้เราอยู่ในวงนะเว้ยเพื่อนมาซ้ายเยอะเอ้า
เฮ้ยเหี้ย
เออเออเออ กูเลี้ยวขวารถกูเลี้ยวขวาแล้วบากชิบหาย
คนนี้มันเน็ตไประวังเพื่อน
เดี๋ยวสวยมาดิ
กดดันกดดันมันไว้เราอยู่ในวงแล้วเนาะ เห็นปะโทมองเห็นปะ
ไม่เห็นละเก็บ option ก่อนปาไปเยอะละ
ขวาจะขยับมา
สมกเก้า
วงมันไปต่อ
มันเอารถเข้าวงได้ เก็บ option ก่อน
กู
ต้องไปซ้ายให้ลูกนึง
ต้องเคลียร์ตัวซ้ายว่ะ
โอ้วงโคตรเจ็บเลย
เอ็งขับเอ็งขับเอ็งขับรอเอาซ้ายดิเอ็งขับรอตัวซ้ายดิ
น้ำยาแบบ
ขับบนกันสองคนดิ
เฮ้ยขับตามมาขับรถเดี๋ยวเราเลย
เฮ้ยขวาเราจะมา เออมันขับออกขวาเราจะมาเฮ้ยขวาเราขยับมา
มันจะออกมันออก
จะทำเรา
เน็ตห้าลูก
ข้างหน้าขับออกแล้วข้างหน้าขับออกไปข้างหน้าแล้ว
ไม่นอกว่ะ
สมองนี่คือสมองใครอ่ะ
สมองมัน
สมองมัน เรารอสิบวินะเราออก
ไปมันเอารถออก
มาดิ มาขับไปหน้าหินไกลๆแล้ว
เราเหยียบไปขอบมาร์กเหลืองเลยได้อะ
น้ำมันจะหมดแล้ว
เซตกัน การเป็นบังเกอร์ให้หน่อย เดี๋ยวพี่ไปเติมยิงเลยนะยิงตาลิบันโอ้โห
ไอ้มอนเราเราได้เราพี่เบียร์ทางผมพี่เบียร์ทางผม
ช้อนซ้ายช้อนซ้ายพี่เอาตัวซ้ายให้
น้องหนึ่งสายน้องหนึ่ง
พี่เอาตัวซ้ายให้หน้าพี่
มอนเพื่อนนอนเพื่อนเพื่อนลงมาเพื่อนนอน กูสมองให้
โทรกูขวาให้โทร ซ้ายมีอีก
ซ้ายพี่ได้อีก
ไปเคลียร์ซ้ายดิสมองเคลียร์ซ้ายดิเออ
มองซ้ายโทร
เหลือซ้ายตัวเดียวปะเลยเหลือตัวเดียวมาดัน
ซ้ายน้องอีก
ไฟไฟ
มาเอา
ไปดันดันดัน
พี่ปั๊มยาอยู่เดี๋ยวพี่
ล่าสุดสมองนี้ไปล่าสุดสมองนี้ไป
โดนโดนโดนสมองครับ
มองขวา ซ้ำซ้ำ
ปิดให้ปิดให้
ผมว่าอยู่นี่เว้ย
อีกตัวอยู่ไหนวะ
ผมว่าอยู่ขวาหรือไม่ก็อยู่ไกลๆอ่ะ เดี๋ยวซ้ายไป
ไกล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 
อยู่ไหนแน่น้อง
เขาเล่นแยก
ไม่อยู่ใกล้นะเว้ยซ้ายใกล้เนี่ยใส่พี่อยู่
เหรอ
เออเนี่ยใส่พี่อยู่ ลูกไหนวะ
พี่ลองเช็คดู
เห็นวะ
ตัวไกลน็อก
เดี๋ยวมองให้โทร
ตามโคตี้แล้วมีตัวใกล้เนียนอยู่เนียนอยู่
ก็ลูกหลังแล้ววะโถ
ตรงพี่เบียร์
ก็ลูกหลังแล้ว เฮ้ยข้างหลังซ้าย
ตาย
สวยเพื่อน
ข้างหน้ามีม่อนถมเนี่ยดีทางซ้ายเนี่ยสโมกกับเพื่อน
โอเค เสร็จแล้วต้นไม้ซ้ายโทร
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
พี่ยิงให้พี่ยิงให้รอรอรอ
โอเคผมเดินไป
มันหลบไปขวา
น้องน้องน้อง
สวยน้อง พี่ปิดให้พี่ปิดลายขอบให้ เอาแค่หินพอไม่แค่หิน
น็อกหมดหมดหมด
หมดหมดหมด
สวยน้อง เดี๋ยวสามสาม ลายบ้าน
เอาหนึ่งขวา
สวย
หลังไอ้ดอกตัวหนึ่งมันต้องซ้ายตัวนี้ตัวหนึ่งพี่จะปิดซ้ายได้
ตัวหนึ่ง โอเคพี่เอาซ้ายพี่วัดเองซ้ายอ่ะ
มันคือรถดิมันคือรถ
สวัสดีเพื่อน
เดี๋ยวหลังไอ้ดอก
ใช่หลังไอ้ดอกแล้วก็กองฟาง
เออซ้ายพี่วัดเอง
มึงถมซ้ายดิไปขวาด้วย
มองไม่เห็นว่าซ้ายอ่ะอยู่ไหนวะน้อง
น่าอยู่แถวนี้นี่นี่แถวนี้แถวนี้กองฟางนี่ต้องฟางใช่
กูเหยียบ
สวยเพื่อน
มองไม่เห็นไอ้ดอก
เจ็บน้อยหนึ่งเหลือคนเดียวตรงที่ mark
ไปไป
ไฟมาตรงที่กู mark เลย
พี่เนตพี่เนตมันรอ
โดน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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ตรงที่ mark มีอะไรปามาเลยตรงที่ mark เลย ตายเออ
เฮ้ย
เออ
สัตว์ คุยโคตรมันอ่ะ
กูขับรถเหยียบใน smoke อ่ะ
เฮ้ย